สวัสดีครับเดี๋ยวผมวันนี้จะพามาดูลูกค้าที่ออกรถใหม่ของร้านยิ่งเจริญคาร์เซ็นเตอร์นะครับ ว่าความรู้สึกเขาเป็นยังไงบ้างนะครับ ที่ออกรถร้านเรานะครับดูครับ กำลังดูกันเลยนะครับผม เดี๋ยวเราลองมาดูครับ ว่าความรู้สึกลูกค้าเป็นยังไงครับเดี๋ยวลองไปถามดูสวัสดีครับพี่
นี่ครับ
เป็นไงบ้างครับ ความรู้สึกที่มาซื้อรถกับร้านยิ่งเจริญคาร์เซ็นเตอร์ครับผม
ก็ ชอบมากครับเพราะว่ารถใหม่มากแล้วก็สภาพโอเคหมดเลยเหมือนได้มือหนึ่งเลย
ตอนแรกได้กะจะซื้อรถไหมครับ ที่เห็นพี่ไผ่บอกว่าตอนแรกไม่ได้กะจะซื้อ
ตอนแรกไม่ได้กะจะซื้อแต่ว่าคือขับผ่านแล้วก็แบบหันมามองแบบเอ้ยมันสะดุดตาเพราะว่ามันใหม่แล้วก็ดูดีมาก
อ่า อ่า
ก็เลยลองเข้ามาดูก็สภาพกว้างแล้วก็ทุกอย่างโอเคอันนี้
ครับ รถสวยเนาะ
ใช่
สวยมากนะ
ที่บริการก็บริการดีมากฮะ
เซลล์ให้ความรู้ดีไหมครับผม
ให้ความรู้ดีมากครับเขาก็ตรวจดู
อ๋อ
ดูสภาพรถมือสองควรจะตรวจเช็คจากอะไรบ้างอะไรประมาณเนี้ยใช่
การทำสัญญาเป็นไง ของร้านเรา
สะดวกง่ายมากแล้วก็
อนุมัติ ไหวไหมครับ
ทำช่วงประมาณบ่ายๆตอนเย็นผ่านเลย
อ่า ผ่านเลย
ใช่ผ่านเลย
ก็คือประมาณไม่เกิน3 ชั่วโมง
ใช่ครับใช่ครับไม่เกิน3
ใช่ไหม
ชั่วโมง
สุดยอดแล้วครับที่นี่
ใช่เร็วเร็วมากคือยังตกใจเอ้าวันเดียวผ่านแล้วอะไรเงี้ยก็แบบว่าโอเคดีเพราะว่าใครมาซื้อเขาก็
<laughs> ตอนเซ็นสัญญายังบอกเลยว่ารับรถเลยไหม
ใช่
อะไรเงี้ยครับผมแป๊บเดียวผ่านเลย
สะดวกมากครับ
สะดวกมาก ฝากพี่บอกต่อด้วยนะ
ได้ครับ
บริการดีไม่ดียังไงมีอะไรก็เข้ามาได้เลยครับ แล้วก็การบริการก็คือการรับประกันเรามีตลอดนะครับมีปัญหาอะไรยกหูเลยพี่ไม่ต้องทำอะไรเดี๋ยวผมบริการให้
ได้ครับ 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 ได้เลยครับ
ออกไปก็ให้ทำมาค้าขายร่ำรวยนะครับผม
<laughs> ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับผมนี่คือเดินหน้าอย่างเดียว
ครับผม
R คือถอยหลัง L นี่ไม่ต้องมาสนใจเขาไม่ได้ใช้อยู่แล้วครับ ขึ้นเขาก็ดีปกติครับ ดีอย่างเดียวเลยพ่อ